เรียนท่านคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาวลลิตาภาสีตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหินลาดวังตอ วันนี้จะมาแสดงผลลัพธ์ของผู้เรียนหลังจากที่ได้เรียนวิชาภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบ เมื่อชั่วโมงที่แล้ว โดยได้รับมอบหมาย ให้นำภาระงานชิ้นงาน กลับไปทำเป็นการบ้าน และนำมา ฝึกอ่านทดสอบอ่านฝึกอ่านกับคุณครูในเวลาว่าง ซึ่งคุณครูจะขอให้นักเรียนนะคะออกมานำเสนอเป็นรายบุคคล การอ่านเป็นรายบุคคล เชิญค่ะ เลขที่1ค่ะ อ่านเลยนะคะ
กบจอบหีบฉาบงับดาบฮิปโปทูบซุป
เลขที่2ค่ะ
กบจอบหีบ หีบ
เสร็จแล้วนั่งที่นะคะ
กับ
ฉาบ
ฉาบ
เก่งมากครับ
กับ
งองูครับ
งับดาบฮิปโปทูบซุป
ค่ะคนต่อไปค่ะเลขที่3
กบจอบหีบ ฉาบงับดาบฮิปโป ทูบซุป
เก่งมากค่ะเลขที่ต่อไปค่ะ
กบจอบหีบฉาบงับดาบฮิปโป ทูบซุป
ค่ะ
กบจอบหีบฉาบงับดาบฮิปโป ทูบซุป
เก่งมากค่ะคนต่อไปค่ะ เสร็จแล้วหน้าที่นะคะ ไม่ส่งเสียงรบกวนเพื่อนๆนะคะ
กบจอบหีบฉาบงับดาบฮิปโป ทูบซุป
เก่งมากค่ะคนต่อไปค่ะมาเร็ว
กบจอบหีบ ฉาบงับดาบฮิปโปทูบซุป
เก่งมากค่ะคนต่อไปค่ะ
กบจอบหีบฉาบงับดาบฮิปโปทูบซุป
เก่งมากค่ะคนต่อไปค่ะ
กบ
จอบ
จอบ
เก่งมากครับไม่เป็นไรลูกหีบ
หีบ ฉาบ งับ หีบ
ดาบ
ดาบ
ครับเก่งมากครับ
ฮิปโป ทูบ ซุป
ค่ะคนต่อไปค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
คนต่อไปค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
เก่งมากค่ะ มาค่ะ คนต่อไปค่ะ คนต่อไปค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
เก่งมากค่ะ คนต่อไปค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
วิธีต่อไปค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
คนต่อไปค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
คนต่อไปค่ะ จับไมค์ด้วยค่ะ อ่านเลยค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
เก่งมากค่ะ วิธีต่อไปค่ะ
กบ
เสร็จแล้วนั่งที่นะคะ
จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
เก่งมากค่ะ เลขที่ต่อไปค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
เลขที่ต่อไปค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ งับ ดาบ
ดาบค่ะ ดาบ
ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
มาค่ะ
กบ จอบ หีบ ฉาบ
เก่งมากครับ
งับ
ครับ
ดาบ ฮิปโป ธูป ซุป
ครับ เก่งมากค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้นำผลงานตัวเองออกมาอ่านนะคะ ออกมานำเสนอก็คือเป็นการอ่าน พบว่านักเรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ ซึ่งคุณครูได้ ทำการจัดการเรียนรู้ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ซึ่ง เด็กๆนะคะ สามารถนะคะ อ่านออกเสียงแล้วก็สามารถบอกได้ว่าพยัญชนะใดอยู่ในเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กบนะคะ ซึ่ง เด็กๆนะคะก็ มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็กล้าแสดงออกทุกคน มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำใบงาน ซึ่งคุณครูประทับใจมากนะคะ ที่เด็กๆนะคะได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน แล้วก็มีความภาคภูมิใจในการออกมานำเสนองานของตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ